ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง EVOS Esport
ดากูนอฟเก็บทางด้านของปุนก๊อตไปฮะ เอ็ม วีพี
สถานการณ์ลำบากแล้ว
ในเกมที่แล้ว เค โอ จี น่าสนใจครับมีโอกาสเก็บแชมป์ในเกมนี้แต่ว่าโอซาก้าโดน เอ็ก เอ็ม แปด ของคาราเมลสวนมาตรงนี้ในเรื่องของคิวฟิตแล้วโดนซ้ำด้วยฮะ
โอ้โห โอซาก้าไปอีกแล้วอะคนแรกของทางด้านของ เค โอ จี ฮะ
ต้องอ่ะคาราเมลเพโซนกันไปสำหรับน้องวนตรงนี้หอยสังถึงไหมตำแหน่งยังดีอยู่อะ
น่าจะทันอยู่ฮะตรงนี้ฮะ ดูว่าทางด้านของ เค โอ จี นี่พยายามที่จะเก็บคาราเมลบูโน่ให้ได้ฮะ
แบบนี้คือดากูนอฟ วี เอส นี่มากันเพียบแล้ว อี พี จบอันดับห้าแชมป์
ใช่แล้วครับ
สำหรับในเกมที่หนึ่งฮะของเกาะสวรรค์นะ
ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะฮะตรงนี้
ดีฮะยังอยู่ในช่วงต้นๆอยู่
ใช่ครับโอ้แล้วเรียบร้อยครับทางด้านของเดอะคูซับดากูนอฟไปเก็บเควินมาได้ตรงนี้
scope เดียวตายจริงๆครับสวนกันมา
เอออุ้ยแล้ว
เอ็มเจ็ด
ยังไงครับ เอ็มเจ็ดสิบเก้า โอ้โหวืดไปตะกี้
ถ้าจำไม่ผิดจะมีคนหนึ่งคือทางด้านของบูมก๊อตด้วยฮะ
อืมที่ว่ามีใช่ไหม
ใช่ฮะแต่ว่ายังอยู่หรือเปล่าว่าบูมก๊อตเนี่ยเป็นคนที่ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงบูมก๊อตไปด้วย
<laughs>
ถ้าจำไม่ผิดถ้าเห็นอยู่นะ
ใช่ครับผมต้องมาดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงตรงนี้ ทางด้าน EVOS นี่ค่อนข้างที่จะใกล้วงพอสมควรนะ พยายามวิ่งไปทางด้านหน้านี่โอ้โหเจอตี้บูมนะฮะตรงนี้
อีโวถือว่าทำผลงานดีฮะเฉลี่ยของพวกเขาอยู่ในระดับต้นๆตรงนี้อยู่แล้วด้วยแล้วเด็กหลงเล่นกับทางด้านโมชิอยู่โดนเพโซนเข้าไปฮะแต่ว่า
อืม
kill หรือว่า damage ต่างๆเนี่ยเด็กหลงทำไว้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ score kill ตรงนี้มีโอกาสเสียแต้มตรงนี้เหมือนกันกับสองคะแนนนะ
ใช่แล้วนั่นเองฮะต้องมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าตรงนี้จำนวนคนได้เปรียบสุดๆนะทางด้านของตี้ EVOS ครับผมมีโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ในเกมนี้เหมือนกันและเรียบร้อยครับเก็บคนสุดท้ายไปได้ฮะจากตี้บูมครับ
อีโวเหลือครึ่งนะเหลือครึ่งหนึ่งของแปดคนก็คือสี่คนตอนนี้ครบถ้วนเลยฮะ
ใช่ครับผม
เจอกับ เค โอ จี ฮะแน่ๆแล้วฮะกับสองทีมสุดท้ายยังมีอีกหนึ่งทีมอย่างคาราเมลที่บูโน่เนี่ยอยู่พื้นที่ที่
โอ้โห คนเดียวด้วย
ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ฮะ เค โอ จีอยู่หลังบ้านหลังเดิมนะ
ใช่ครับ อืม
นี่คือหลังเดิมที่เขา camp post มาตั้งแต่ช่วงต้นอยู่แล้วด้วยฮะ
ใช่นานเลยฮะอยู่ตรงนี้มานานแล้ววงมาตรงนี้พอดีด้วยฮะแต่กลายเป็นว่าทางด้านของ EVOS เนี่ยยืนพื้นที่ที่ได้เปรียบได้มากกว่าฮะแล้วเริ่มที่จะวงลงมาบูแล้วครับผมแล้ว
อีโว
เจลเอ็ก
เจอ
ครับหลอมๆอย่างนี้พื้นที่โล่งๆยังไงทางด้านของลักจะยิงไหมมายิงไหมเออโดนยิงสวนกลับมาซะก่อนตรงนี้ไม่โอ้เสียจังหวะไปเลยครับ
ไม่เห็นเลยครับ เก็บลูกเก็บลูกมาตรงนี้ยังที่อยู่ดาวโจนะตามเข้ามาชาร์จหาจังหวะของตัวเองปาดมาตรงนี้แล้วเป็นโจนะที่โดนเพโซนไปเหมือนกันนะเล่นกันอยู่ตรงนี้โอ้โห
โอ้โห เอ็มเจ็ดสิบเก้า โอ้ย
นิดหนึ่งเท่านั้นเองฮะเหลือหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าวะเมื่อกี้เพราะว่าอีโวเนี่ยล้มนอกโซนไปค่อนข้างเยอะ
จุกจุก ใช่ครับผม
พยายามสลัดที่ตัวเองเพจที่ตัวเองออกไปในการดึงหาจังหวะให้กับทางด้านของ หัวหน้าทีมเขาได้เล่นนะเด็กหลงฮะ
ใช่ครับผมแล้วช็อตสุดท้ายนะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ฮะ นัดเดียวโบ๊ะดับเลยฮะ
โอ้โห วิดีโอเปิดตัวก็เปิดมาคู่กันด้วยสองทีมนี้มีการข่มกันอยู่นิดนึงสุดท้าย
อ่าแล้วมาตัดกันช่วงท้ายเกมด้วย
อย่าได้เจอเสือขาวตรงนี้ก่อนครับกับ
เก็บไป
อี โว Esports เกมสองนะ
ใช่แล้ว
ยิ่งขยับยิ่งน่ากลัวสำหรับตรงนี้ เค โอ จี เก็บเก็บบูซัดทางด้านของฟุกก๊อตไปก่อนนะ อีโวเช่นเดียวกันนะทำแต้มมาสร้างความกดดันให้กับ อี พี ระเบิดเข้ามาแล้วครับระเบิด
ระเบิด ได้ไหมได้ไหมแล้วต้องได้เก็บบูตรงนี้ไปยิงเก็บมาก่อนหนึ่งคนนะเป็นคิวแล้วโจนาไปเก็บทางหน้าของบูมบูมหายไปจบอันดับห้าครับเป็นอีโวที่ล้างไปทั้งตี้แล้วเคลจีตรงนี้กำลังจะเข้าไปยูรไฟครับเป็นเทรนเทรนไฟเลยนะตอนนี้ยิงละลายทางหน้าไอวอลไปก่อนมูลกอนครับอยู่ทางด้านในโดนพังมาตรงนี้แล้วลัวกันใครจะคมกว่าเรื่องที่แต่ขยับฉากออกมาขยับฉากมาแต่ว่าไม่ได้ยิงต่อแล้วโดนยิงตรงนี้คืนมาจะตายเอาอะ
โอ้ย โอ้จังหวะโอซาก้าฮะเอาแล้วที่ trade ไป trade กันมาตรงนี้ครับตกกลางเหมือนกันนะปูนก๊อตอยู่ด้านในพยายามปั๊มเลือดอยู่แล้วอีพีอีกหนึ่งคาราเมลที่ล้มลงไปฮะเควินยัง
เก็บได้
on fire เก็บคาราเมลเหมือนเดิมฮะ
เจ แอล เอ็กซ์ หลบได้ฮะหลบหลังแล้วตกลางมาแบบนี้เสีย อี พี จบอันดับสี่เป็น เค แอล จีล้างทั้งตีแล้วได้มาเจ็ด
โอ้ ย
คิว สิบสี่คะแนนครับ
ชอบตรงนี้คือ อีโวก็ชอบเหมือนกันนะแต่ว่า เค โอ จี เองก็ต้องเอาตัวรอดในการตัดตีตรงนี้มาและอีโวอยู่ในพื้นที่ตรงนี้โดนคาราเมลส่องอยู่และคาราเมลคนครบด้วยฮะโอกาสตรงนี้
อ้าว คุณ
จะเอื้อหน่วยให้ เค โอ จี หรือเปล่าฮะ
แล้ว เค อาร์ เอ็ม ไปเก็บอีโวหายไปก่อนแล้วดูพื้นที่ทางด้านหลังเสียเปรียบครับอีโวอีสปอร์ต
อยากเห็นแผนที่เหมือนกันนะตรงนี้จะไปบีบกลางน้ำหรือเปล่าฮะ
โอ้เหลือวงบีบ
จุดสุดท้ายฮะ
ใช่ครับ
เควินกำลังจะตายฮะตรงนี้ เจ แอล เอ็กซ์ ไปแลกกับคาราเมลอยู่แล้ว เจ เอ็กซ์ แล้วดูกระสุนมาทั้งสองทางฮะอีวอตเหมือนทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นพันธมิตรยิงคาราเมลก่อนนะ
แล้วไม่ไหวครับ เค แอล จี ไปโดนวงบีบตรงนั้นเสียเปรียบสุดๆอีโวขยับมาตรงกลางอีโวมีโอกาสได้แชมป์สูงแล้วโจนาไปเก็บเกตบูมาด้วยเดอะคูไปซัดหน้าแมนบูคอนหายไปบูโน่ไปเก็บลูกมาคาราเมลจะเป็นตัวแปรสำคัญในการศึกครั้งนี้ครับ
โอเค โอ้โหเอาละลุกเพิ่มสกอร์มาตรงนี้คาราเมลแล้วมีการ play zone เกิดขึ้น เค โอ จี ตายแล้วตายเป็นโจนาแล้วตูตรงนี้อีวอตมีโอกาสมากๆกับเกมนี้เหลือโจนาคนเดียว
โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับเจเอ็กตรงนี้พันยาแล้วฮะโจนาครับรอเวลาเลยแกปั๊มยารอคว้าหนึ่งหนึ่งแล้วได้บูยาเป็น double ไปกับ อี โว อีสปอร์ตครับ
โอ้โห พวกเขาแบกตัวเองมาถึงในสถานการณ์แบบนี้ที่ถือว่าหลายๆทีมต้องการนะแต้มแต่ว่าอันดับหนึ่งก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ให้ อี โอ Esport นะพื้นที่ดีจริงๆนะในการที่จะ camp post มาตรงนี้แล้ววงเป็นใจให้พวกเขาเนี่ยให้ เค โอ จี ต้องว่ายน้ำข้ามมาแต่ในการว่ายน้ำข้ามไปเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริงๆนะสุดท้ายแล้วต้องพันยาสู้ วงและทุกๆอย่างที่ทำลายเขาอะทำให้ อี โอ เนี่ยอยู่รอบท้ายอะ
ไม่ได้ครับคือตอน
นะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับแชมป์ของเราค่ะ กับ Free Fire Pro League Season สาม Presented by ดี แท็ และแชมป์ของเราในซีซั่นนี้ก็คือ EVOS Esports ค่ะ วู้ ยินดีกับแชมป์ใหม่ของเราด้วยค่ะ EVOS Esports นั่นเอง พยัคฆ์ขาวที่พร้อมจะแผลงฤทธิ์ขย่ำศัตรูทุกคนค่ะ ยินดีกับพวกเขาด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ pro player ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทีมงานข้างหลังบ้านนะคะ ทุกส่วนเนี่ยมีส่วนช่วยที่ทำให้พวกเขามายืนณจุดนี้ และในตอนนี้ค่ะ คือเวลาที่เราจะฉลองแชมป์และยกถ้วยไปพร้อมๆกันในเขาดาวตอนนี้ใน ห้า
มันจะเป็นยังไง
เดอะเกตไปเสียดาวตรงนั้นนะน็อกดาวลงไปก่อนเพื่อนกำลังขยับเข้าไปช่วยเรื่อยๆบรรดา top team อยู่ครบนะ อยู่ครบนะและรีเจนเอ็กไปเก็บธนาฟิสิกส์มาครับ
เอาแล้วครับหมูต่อครับ เค โอ จี ครับด้านหน้าครับชุบมาได้อยู่ครับสำหรับตัวของอีโบสครับโอ้พื้นที่พื้นที่เล่นอีโบสนี่เยอะเหมือนกันนะโอ้แล้วคาบเกี่ยวคุณไบร์ท คอมมานโพสกับพื้นที่โล่ง
สุดท้ายวงมันจะไปจบตรงไหนเขามาเพราะเป็นพื้นที่สนุกแบบนี้เลยครับคือสุดท้ายถ้าเกิดวงมันตบเนี่ยมันจะตบไม่กำบังเลยก็โล่งเลย ซึ่งสไตล์การเล่นมันจะเป็นคนละแบบกันเดลต้าเอ็กโดนกดดันมาจากทางด้านหลังครับตรงนั้นยิงสวนกับไข่อยู่ครับในบริเวณมุมสูงตรงนี้ฮะเป็นทางด้านเดอะเกตที่เก็บทางด้านโมโม่ไป ซี จี จี น็อกดาวน์แล้วเดอะเกตตามไปซ้ำตรงนี้โมโม่เสียชีวิตฮะ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาแล้วผมบอกได้คำเดียวว่าเอาแล้วนะตรงนี้นะ ไปลุ้นกันยาวๆนะใบ้แค่นี้พอนะท่านผู้ชม
รอจังหวะอยู่ครับคือตรงนี้มันกดดันทั้งหมดไม่ใช่แค่พวกเราครับบรรดาทีมนักแข่งเหมือนกันตอนนี้เสียงคือเงียบมากๆ
โอ้ คุณดูวงดิคุณไบร์ทถามจริงๆเถอะนะใครมันจะไปเล่นได้นะวงอย่างนี้
เจ แอล เอ็กซ์ น็อกดาวน์เด็กหลงลงไปครับ
เอาแล้วครับผมเริ่มที่จะสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วครับและการมูฟเข้าวงในเฟสนี้สำคัญมากๆครับ
โอ้โห ทางด้านตัวของทัสแมนครับ ทัสแมนตรงนี้กับ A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  ก็ยังไม่ขยับแล้วเดี๋ยวจะเข้าวงไม่ได้เอาเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ครับ
เอาแล้วตรงนี้เป็นเดลต้าเอ็กด้วย เอ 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 โดนขนาบข้าง
แล้วอีโวตเข้าไปเล่นกับ พี ซี ตรงนี้เข้าไปซ้ำต่อทางด้านโจนาซ้ำทางด้านกระป๋อมลงไปกระป๋อมกำลังจะตายแต่ว่าทางด้านเจเวกแกตัดยิงเข้ามาที่จัมเบ้ที่อยู่บนหอคอยอะโจนาตามเก็บกระป๋อมมาแล้วตามไปเก็บกระป๋อมมาแล้วแล้วทางด้านของไมค์จะจบไปจะคูดเข้าไปเก็บทางด้านจีทานครับ
เฮ้ย เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่จบลงง่ายๆครับ
เดอะเกตครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ตัวแคสเปอร์ไป
เอ เอ เคลื่อนทัพครับ
ลูฟี่ไปเก็บตัวฟูกอสมาเดเกตซัมแกปเปอร์เสียไปแล้วและเอเอตรงนี้ไม่ผ่านครับตัวเจเวกตามไปเก็บฟูกอสมาลูฟี่ตามไปเก็บทางหน้าไก่นาตรงนี้แล้วไก่บอลเส้นทางที่ลำเลียงเข้ามาโอซังก้าเจ็ดสิบเจ็ดปาระเบิดเข้าไปซีจีจีจีย้ำใส่ตัวเดลต้าเอ็กไก่นาตายไปครับตัวแพ้แมนตามไปเก็บหนึ่งคุณมาตามไปเก็บหนึ่งคุณมาแล้วคาราเมลตรงนี้ไม่น่าจะรอดเจกำลังที่จะย้ำอยู่ครับแฮชแมนตามไปเก็บตัวอีโวตมาแล้วตอนนี้มันเหลือแค่หกทีมสิบสามคนในพริบตาเดียวปาระเบิดซ้อมไป
ระเบิดเฮ้ย
ซ้อมไปเดอะเกตเตอร์หลบเดอะเกตเตอร์หลบแล้วก้าเจ็ดสิบเจ็ดตามไปเก็บทางด้านลิเจนเอ็กตรงนี้เราหายไปก่อนเราเลยที่ตามไปเก็บทางด้านลูฟี่มาเจเวขยับไปทางขวาครับ
เอาแล้วครับซ้อมซ้อมเกาะด้วยครับตอนนี้ครับ เจ แอล เอ ครับด้านล่างยังมี เอ เอ อยู่อีกหนึ่งคนครับท่านผู้ชมครับแล้ว วงที่มันกำลังบีบนี้มันวงสุดท้ายแล้วมันเหลือหกทีมเฮ้ย
โดนะเข้าไปเก็บหมูหวานมาหอยสังสวนโนลก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอเอจบอันดับหกไปครับตอนนี้เหลือห้าทีมเจ้าเอกต้องดาวแล้วจะดาวอีวอนเดอะเกตตรงนี้เด็กหลงเข้าไปเก็บมาแล้วเป็นที่จบอันดับห้าไปครับแล้วเหลือแค่สามทีมตัวซีจีจบอันดับสี่ครับใครจะคว้าบูย่าใครจะคว้าบูย่าแล้วเหลือใคร
สามทีม สามทีม แพทแมน
เหลืออีวอนเคลจีแพ้ไปกระโดดสวนแล้วเคลจีได้บูย่าเนี่ย
เฮ้ย
จบไปแล้วเป็น
อีวอส
โอเป็นดาวอีวอนแล้วเคลจีจบอันดับสองไปครับ
วันออนวันตรงนั้นเป็นสองต่อหนึ่งก่อนครับแล้วเปิดได้มาก่อนแล้วจังหวะวัดสุดท้ายตรงนี้ครับ
โอ้ย
โอ
กระโด้ดเขามาเก็บเคลซีแล้วคว้าบูย่าไปกับตัวอีวอนในเกมที่อึดอัดแบบ
โห
สุดๆครับในที่สุดฮะ regular season ครับเขาครองตำแหน่งจ่าฝูงครองแชมป์มาตลอดหลายคนบอกว่าเขาจะไม่ได้ Booyah ในแมตช์ final แต่สุดท้ายพวกเขาทำได้กับเสือขาวตรงนี้อีวอนฮะ คว้า Booyah แล้วทะลุไปไหนต่อไหนครับ
คุณผู้ชม
แชมเปี้ยนนะคะ ของ Free Fire Pro League Season สี่ Presented by d t a c คือ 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 ขอแสดงความยินดีกับทีม EVOS Esports ว้าว แสดงความยินดีกับ EVOS Esports ด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ นี่เลยนะฮะถ้วย
สุดยอดจริงๆ
ถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติของเรานะครับ จะตกเป็นของ EVOS Esport นั่นเอง
และตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ที่พวกเขาจะได้ชื่นชมกับตำแหน่งแชมเปี้ยนและถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติของลีกของเรา ใน ห้า สี่ สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
EVOS Esports แชมเปี้ยนของการแข่งขัน Free Fire Pro League Season สี่ Presented by ดี
ดีแท็ก
แท็ก
สุดยอดครับผม
วู้
วู้ฮู้
นี่คือเวลาของพวกคุณค่ะ ดื่มด่ำกับมันให้เต็มที่ double แชมป์ครั้งแรกของวงการอีสปอร์ตของเรา
ถือได้ว่าเป็นภาพแห่งความประทับ้ใจนะครับผมของ
โอ
EVOS Esport จริง ๆ เลยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆ
แสดงความยินดีด้วยจริง ๆ ครับผม
น้ำตานี้เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ
ทำได้แล้วนะฮะ โอ้โห
นักกีฬาของเราไม่ธรรมดา วันนี้พยัคฆ์ขาวของพี่ พยัคฆ์ขาวของพวกเราเรียกได้ว่า
<laughs> ครับ
ประกาศศักดา
อืม
ความเป็นแชมป์ของพวกเขาแล้วว่า ถ้วยรางวัลนี้เขาไม่ได้ได้มาด้วยฟลุกหรือใด ๆ หรือโชคช่วย
เออ
แต่มาด้วย หยดน้ำตาการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ครับ อืม คือเรียกได้ว่าเป็นการพลิกเกมรอบสุดท้ายเลยนะ
แล้วก็เรียกได้ว่าถูกต้อง ถูกต้อง
ไฟมาแล้ว
ไม่สิ
Phoenix Force แล้วท่านผู้ชม
มาแล้วครับ
Phoenix Force นะครับ
ตัวแทนจากประเทศไทยของเราค่ะ
นำทีมโดยโจนะเด็กหลง
หน้าคุ้นตากันนะครับสำหรับทั้งสี่คนเลย
อ่าเด็กครูดแล้วก็แรมโบ้นะครับ
อ่า ของเรานี่ถึงจะ
นี่ครับ
size mini แต่อัดแน่นด้วยคุณภาพ
อย่าลืมทีมเชียร์ไทยใส่เต็มกันด้วยครับตอนนี้ทีมไทยแลนด์พิมพ์ธงชาติไทยพิมพ์อะไรกันมาเลยนะครับใครเอารูปกำนันไปแปะฮะตรงนั้น
ไม่ใช่ฮะเด็กหลงฮะ
โอเคครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีเลือกตรงเลือกตั้งหมู่บ้านท้องถิ่น
คุณแกงน้อง
นี่แหละเขาเรียกว่าข่มขวัญ
อ๋อ
ข่มขวัญต่างชาติไว้ก่อน
ครับแต่ต่างชาติเขาก็มีหน้าโหดกว่านี้ก็มีนะ
<laughs> เราไม่กลัวไง
โอ้พิธีเปิดยิ่งใหญ่มากครับสำหรับ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
ต่อมาจะเป็น ถ้วยนะครับถ้วยรางวัล World Series สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเอง
โอ้
โอ้โห
ทองอร่ามเหลือเกิน
สุดๆ
โอ้ยสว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 ย
ใช่ครับแล้วขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อย
โอ้นี่เดอะคูสนะ
เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวคุณบอลได้ตัวของบรูซไปก่อนครับและสามออกจากเกมไปครับมาแล้วคิวที่สองจาก Phoenix Force ครับ
ใช่ฮะ
มาช้าแต่มาชัวร์ครับตรงนี้ครับเลขเจ็ดสิบเก้าได้ตัวของหยวนไปอีกหนึ่งจาก Phoenix Force ตรงนี้ครับ
แถวหน้าจากทีมไทยฮะสองคนนี้ครับผมไม่รู้จะเป็นไงบ้างแล้วเก็บไปได้เดอะคูสนะเก็บไปถึงสองแล้วฮะ ทีมไทยตอนนี้ฮะ
เอาละ รอลุ้นกันเลยครับพี่บอลครับ kill feed เด้งขึ้นมาถ้า Phoenix Force อยู่ด้านซ้ายมือคือโล่งอกแน่นอนครับตรงนี้แล้วเป็นตัวของออมบักได้ตัวของออมเดมไปก่อนครับท่านผู้ชม
โอ้โลโก้มันคล้ายกันจริงๆฮะ
แล้วดาร์คครับได้ตัวของออมบักไปครับเทคคืนกลับไปได้ แอล จี ดี เอส เหมือนจะขยับเข้ามาไม่ได้มากกว่านี้ครับพี่บอลครับ
ใช่ฮะหลายทีมตอนนี้มีแต้มอยู่ในมือค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้สเปรย์พี่พยายามที่จะเก็บทางฝั่งของ แอล จี ดี เอส ไปฮะอยู่หลังรถตรงนี้น่าจะเล่นยากมากๆฮะไปก่อนเลยสำหรับ อี ที เอ ฮะ
โจนฮะครับพี่บอลได้คิวนี้มาครับแล้วปิด แอล จี ดี เอส จบอันดับแปดไปตอนนี้ Phoenix Force ครับช้าแต่ชัวร์สี่คิวมาแล้วดาโกโดนเข้าไปก่อนหนึ่งทีเหลือแค่โจ๊กเกอร์คนเดียวเท่านั้นจะทำช็อตปาฏิหาริย์เหมือนเมื่อสักครู่ได้หรือเปล่าครับ
โอ้ตำแหน่ง ตัวไรเดอร์ครับ
แล้วระเบิดย้อยๆเข้ามามันยังไม่ลงแหล่งครับท่านผู้ชมครับพันยาเข้าไปก่อนตอนนี้ยามีหกไอวอลเหลือแค่หนึ่งครับ
ยังปั๊มอยู่แล้ววงบีบมาที่เราด้วยฮะดูฮะใน minimap ตรงนี้ฮะฟินิกฟอร์สอยู่ด้านในถึงสองคนแล้วเป็นตัวของแลมโบ้แล้วก็เดอะครูซด้วยฮะ
เอาแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วโจ support จากด้านหลังไกลๆตรงนี้ครับ kill feed เด้งขึ้นมารัวๆครับน็อกดาวน์แต่ยังไม่สามารถที่จะซ้ำได้ครับแล้วตัวของซีเข้ามาแล้วครับผมหรือว่าไซเลนนั่นเองนะ
อ่า เอาวงบีบแล้วครับ
เอาแล้วตรงนี้ครับขยับเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับตัวของซีครับสกายต้องบีบเข้ามาด้วยพร้อมกับวงตรงนี้ครับและเดอะคุดรอรับหลังอยู่เดอะคุดได้ตัวของสตรีทหงายเข้าไปก่อนหนึ่งทีกำระเบิดก่อนกำระเบิดแล้วยังไงเดอะคุดด้านหน้ามีด้านหลังมีเอายังไง
โอ้
ดี เอฟ อาร์ ถูกปิดไปจบอันดับเจ็ดแล้วระเบิดเข้ามาลงแหล่งตรงนี้ครับ
โดนทางใด ใช่ฮะ โอ้โหสวยจัดฮะ
ได้เพิ่มเข้ามาแล้วจบอีโวจบอันดับหกไปครับตรงนี้ครับฟินิกฟอร์แบกคิวเข้ามาแล้วแล้วกระโดดเข้ามายิงอีกหนึ่งทีครับ
โอ้ฟินิกฟอร์ส
เอาสุดๆครับสำหรับฟินิกฟอร์ครับตรงนี้แล้วเข้ามารัวๆครับผมมามอบแต้มให้กับฟินิกฟอร์ตรงนี้ครับโจนาได้ตัวของวานิชไปอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ
จริงฮะ เก็บได้อีกแล้ว โอ้โหก็มาดิฮะกับจังหวะแรกแบบนี้ฟินิกฟอร์สตำแหน่งดีขยับเข้ามาแล้วสำหรับด้านในด้านหลังตรงนี้แล้วจังหวะการไล่ต่อเนื่องกันติดๆเดอะคูสครับอยู่ถึงสองมีเอสเข้ามาถึงสามคนนะแต่ด้านซ้ายเองก็ติดไซเรนเหมือนกันนะเอาแล้วทีมไทยเหมือนจะอยู่ตรงกลางฮะโควต้าคิวของเดอะคูสต่อเนื่องเลยฮะ
สามทีมตรงนี้ครับสามทีมตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วระเบิดเข้ามาด้วยโจนาก่อนแต่ไม่เป็นไรครับรีกลับมาใหม่ครับไอวอลเข้ามาหนึ่งทีครับผมแล้วเข้ามาช่วยเล่นกันก่อนครับ
โอ้โจนะ แลมโบ้ยังอยู่
regroup กลับเข้ามาครับสำหรับฟินิกฟอร์สครับตอนนี้ครับ
เจอแรมโบ้อาฮีอาฮีตรงนี้ไปอย่างต่อเนื่องด้านหลังฮะใส่เลนจะเข้ายังไงดีแต่ว่าตรงเอสเองต้องการตลบหลังแล้วเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะที่กี่สี่สี่สี่ตรงนี้เก็บไปเช่นเดียวกับเอสที่เก็บไปถึงสองเลยฮะสองน็อกดาวน์จากตรงนี้แล้วเหลือแค่สองทีมแล้วมาดิครับทีมไทยสวนเลยจังหวะตะลุมบอลแบบนี้เข้ามาเป็นกับคิปโปตรงนี้ได้มาหนึ่งแล้วสคูสเก็บไปแล้วทีมไทยตรงนี้มีโอกาสแค่แล้วได้
ลุด ลุดช็อตนี้ท่านผู้ชม
Booyah แน่นอนนะสำหรับแต้มแรกตรงนี้
และเรียบร้อย โอ้โหเอาแล้วครับผมเปิดมาเกมแรกฟินิกฟอยเราคว้า
ฟินิกฟอร์ดอะ
Booyah มาได้ครับ
โอ้โห stat ยังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
สุดยอดพี่บอล
ตรงนี้ โอ้โหฟินิกฟอร์ดฮะเราเห็นจังหวะแบบนี้ค่อนข้างอันตรายในการเล่น
โอ้โห
play สุดท้ายฮะเขาอยู่ในพื้นที่ตรงกลางแต่อย่าลืมตรงนั้นนะเขาใช้ตรงของกำแพงเนี่ย ในการที่จะค้ำแล้วก็รวมถึงการต่อตัวกันเนี่ยไล่ยิงมาตรงนี้มีถังขยะและรถที่ทิ้งไว้ตรงนั้นอยู่แล้วด้วยฮะซ้ายมือเนี่ยไซเลนเนี่ยดักอยู่ตั้งนานแล้วเอสกลายเป็นว่าเอสเนี่ยเหมือนจะดันตัวของเดอะคูสไม่ได้กลายเป็นกลับไปยิงด้านหลังแล้วจังหวะตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีของทีมไทยเลยฮะ
ผมเห็นฟินิกฟอร์สเล่นอย่าง
มีเจ็ด kill ฮะไม่น้อยหน้าเลยฮะสำหรับทีมทีมนี้ไม่ได้มาเงียบๆครับ
ใช่ครับผมจะพร้อมจะฟาดทุกอย่างครับตรงนี้ครับข้าศึกแนวหน้าครับตัดมาครับแล้วสกายริกน็อกดาวน์มาโดยโจนา headshot เข้ามาจากระยะไกล
มาดิฮะสกายฮะ
โอ้ ไปอย่างต่อเนื่องครับและดีลองครับเก็บอาร์เทมิสมาครับได้มาสอง kill กำลังจะปิดฉากและโซนพื้นที่วงที่ห้ายังคงเข้าฟินิกฟอร์สอีกเช่นเคย
โอ้ โจนะอีกแล้วฮะดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับสกายที่เป็นมือ sniper ตรงนี้เลยด้วยดูภาพตามมาที่เด็กหลงฮะจีน่า
โอ้ดูครับ ยิงฟรีจัดเลยครับฟินิกฟอร์สตอนนี้มีสาม kill แล้วครับผมแล้วเจอลาบาโซไปน็อกดาวน์ไปได้ครับสำหรับทางแฟกครับจากฟูโซแต่ลาบาโซเก็บซ้ำกอสคิวไปได้แล้วฟูโซจบอันดับห้าปิดท้ายโดยเดอะครูซเป็นคนฟาดไป
ดีเลยฮะแบบนี้ภูโซจบตรงนี้ไปที่สี่เป็น เอชคิว Esport นะ
ยาวไป โอ้ตรงนี้ครับพี่บอลบอกเลยว่ายาวไปยิงฟรีมากสามทีมสุดท้ายแล้วมุมดีมากครับสำหรับฟินิกฟอร์สเก็บดีๆไปไซเลนไปแล้วก็แบบนี้ไม่เหลือแล้วฟินิกฟอร์สยังตรึงทีมกำลังกันดีจะดันเข้าไปดันเข้าไป double knock ระเบิดมาจากโจนาและพร้อมจะปิดฉากตรงนี้ไล่เข้ามาไซเลนจบไปแล้วแล้วเหลือกับ
โอ้โหดูดิดูดิ ก็มาดิฮะ โดนล้วงมาโอ้ยระเบิด สวย เหลือ มีโอกาสคว้าที่หนึ่งอีกรอบนึงครับ
วี ไอ พี กับฟินิกฟอร์ส วี ไอ พี กับฟินิกฟอร์สครับง้างระเบิดเดอะคุดขอสักลูกขอสักลูกโดนอยู่โดนอยู่ได้มาสเตทาเด็กลงไปตรงนี้
แต่คูสวยครับ
ดีลองมาตัดขวาตัดไม่ได้ดีลองน็อกดาวน์ตรงนี้แล้วระเบิดยังคงมาอยู่แปด
ระเบิดยัดรัวๆ โอ้ยระเบิดโดนสอง
kill ฟินิกฟอร์สแปด kill ฟินิกฟอร์สขออีกสอง
โอ้ยคนเราเยอะกว่าครับ
ขออีกสองหนึ่ง
โจนาไปแล้ว
Booyah เป็นสองบูแล้วมาโจนะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายจินว่ามาท่านีติจาลงเรียบร้อยแล้วเป็น
ได้สวยเหลือหนึ่งตัวเดียว
Booyah ครับเกมนี้ฟินิกฟอ ส
โอ้โห double แชมป์สำหรับสองโดดที่สำคัญในเกมที่หนึ่งและเกมที่สองมากๆ พื้นที่อะไรจะเป็นใจให้กับฟินิกซ์ฟอร์สขนาดนี้ฮะแทงกันไปอีกหนึ่งทีฮะโตโจนะและเด็กหลงฮะ ยอดไปเลยฮะกับแก๊งนี้ดูเหลี่ยมแล้วดูมุมแล้วมีโอกาสคว้าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูงจริงตรงเด็กหลงได้ยิงฟรีๆระเบิดของเด็กคูดก็ทำงานอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกับแรมโบ้ด้วยฮะสองดอกสุดท้ายที่เขาปาไปเนี่ยมันอาจจะขึ้นช้านะในเรื่องของ kill feed นะ แต่ว่าได้จังหวะของดึกคุดไปฮะทำได้ดีเลยฮะ
โอ้โหปิดฉากได้ดี
อีกหนึ่งครับแล้วจาป้าครับได้เอ็กแท็กมาอีกหนึ่งสกายเก็บตัวของอาบูไปแล้วสุดท้ายอีโวจบอันดับแปดจากการลื้อของไซเลนครับ
โอ้ไปยาวๆก็ตรงนี้ก็ในส่วนของขอบวงที่สามครับแล้วบีบพื้นที่ทุ่งหญ้าตรงนี้ครับใครที่ผ่านไปได้จะสามารถเล่นต่อในวงถัดไปครับแต่ถ้าจะยากซะแล้วครับมีอยู่สี่ทีมที่อัดกันอยู่ในขอบวง
ไซเลนตอนนี้นี่น่าจะสิบอัพเลยนะแล้วเพโซนไปก่อนเอาแล้วอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม
เออตัดไปครับเล้ากับเอสครับตัวเต็งทั้งนั้นเลยครับตัดกันเองไป
โอ้โหแล้วฟังกี้เอ็มครับได้มาหนึ่งครับวิวครับได้ตัวของนารูโชมาด้วยครับแล้วไซอัสตรงนี้ครับเก็บมาอีกหนึ่งครับแล้วก็อตคิวครับได้ตัวของเอท่าไปครับแล้ววิวซ้ำออกจากเกมไปครับแล้วก็อตคิวได้ตัวของโลโลมาแล้วไทสันครับได้ท่าออกจากเกมไปอีกหนึ่งแล้วก็อตคิวได้บลูชน็อกดาวน์ลงไปตรงนี้ครับแล้วหยวนครับได้ก็อตคิวกลับคืนมาเหมือนกันครับและหยวนตรงนี้ซ้ำก็อตคิวออกจากเกมไปครับพร้อมกับไซอาร์ตรงนี้ครับที่ได้ตัวของคาอูนมาแล้วไซอาร์ตตรงนี้ double kill นะเก็บตัวของหยวนมาอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผมยังคงไปต่อครับและไซเลนเหลือคนเดียวครับกับคะแนนตอนนี้อันดับสองจากด้านขวาครับแต่ว่าดูไม่ต้องทันแล้วตรงนี้มาดูก่อนดีกว่าฮะ
โอ้โหแล้วทีมเอสตรงนี้ครับเข้ามาโดนน็อกไปสองก่อนแล้วทิกิตรงนี้ครับกำลังจะล่วงลงไปครับเหลือคาร์ลอสคนเดียวเท่านั้นครับคาร์ลอสครับเวกเตอร์อากิมโบตรงนี้ไหวหรือเปล่าแล้วลูดเข้ามาก่อนได้ตัวของโครนอสไปก่อนครับเอาละครับกำลังจะวัดกันตรงนี้ครับคาร์ลอสฉลับเข้ามาพยายามจะชุบเพื่อนอยู่เขาเห็นตำแหน่งครับวิวบอกว่าไม่ยอมง่ายๆครับตรงนี้แล้วมีคนกระโดดมาแล้วเป็นโนด้าโนด้ารอสะบัดอยู่ช็อตนี้โนด้าบอกว่าอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปเล่นกันก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วมับเข้าให้ครับโนด้าครับเคลียร์ไปอีกหนึ่งตีครับจบอันดับหกไปครับสำหรับทีมเอส
ตอนนี้เป็นเจ็ดคิวแล้วครับผมและทีมไซเลนเอ้า
แล้วไซเลนไปแล้วท่านผู้ชม
ไซเลนตายนอกวงครับ
เอาแล้วครับเฉียบเฉียบไปครับคิวอย่างเยอะครับจบอันดับห้าอย่างน้อยนี่ rank เขาก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกันครับแล้วฟินิกซ์ฟอร์ติด top four อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้ว
ใช่ครับ
ฟูโซมาตรงนี้ครับแล้วเคาะอยู่ด้านบนเคาะอยู่เคาะอยู่มาดิครับ เอช คิว ครับ เอช คิว เลยครับผมแล้วโนบูครับตรงนี้ได้ตรงไทสันไปก่อนครับผมกอซ่าเคาะเข้ามาหนึ่งทีพยายามจะชุบอยู่พยายามจะชุบแล้วเขายิงกดไม่พังโนบูครับได้ไทสันกลับไปหนึ่งรอบครับแล้วเดี๋ยวคุณเข้ามาแจมครับได้ตัวของนีโอเข้าไปอีกหนึ่งครับน็อกดาวน์ลงไปแล้วซ้ำไปเลยครับหนึ่งคิวมาแล้วครับจากตัวทางด้านของฟินิกซ์ฟอร์และโนบูครับเก็บตรงไทสันไปได้อีกหนึ่งครับสิบเอ็ดคนเท่านั้นครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับแล้วฟินิกซ์ฟอร์กำลังจะเข้าวงเข้ามาเรื่อยๆครับมีโอกาสที่จะคว้า
เฮ้ยเดอะครู โอ้
Booyah เหมือนกันครับผม
ใช่ครับผมวงไปอยู่ที่โซนของ เอช คิว Esport ครับแต่ว่า เอช คิว Esport นั้นเหมือนจะคุมวงไม่อยู่ซะแล้วครับเหมือนจะจบด้วยตรงนี้ฟาเกมครับโดนปิดไปด้านบนครับยังคงมีฟรุโซกำลังจะไหลลงมาพร้อมกับลาวครับสองทีมจากบราซิล
เดอะคูดของเราครับก๊อตเราครับเก็บไปสองนะครับท่านผู้ชมครับ ค่อยๆเล่นครับตรงนี้เป็น slope อยู่ครับอาจจะรอวิ่งพร้อมวงหรือเปล่าครับฟินิกฟอร์ครับ
ใช่ครับอุ้ย
แล้วฟลูโซมาแล้วครับชิดแล้วครับชิดแล้วครับไอวอลมาหนึ่งครับแล้วเห็นข้างใต้อย่างนี้เอาชัวร์ก่อนครับโคนงโคโน่กดให้หมดครับแล้วลงมาสบายหนึ่งทีละอาร์เทมิสไม่รอดครับโดนไซอาร์เก็บไปแล้วจบอันดับสี่ไปครับสำหรับ เอช คิว ครับท่านผู้ชม
วงมาแล้วครับเดอะครูซครับต้าตรงนี้สองบราซิลกำลังจะลุมทีมไทยอย่างฟินิกฟอร์สด้วยครับ
แล้วเข้าวงมาได้อยู่ครับฟินิกฟอร์สตรงนี้ครับอาจจะรอรับดีๆมองหาตำแหน่งเล่นดีๆหน่อยครับฟินิกฟอร์สครับด้านบนมีตัวของเราครับแล้วก็มีตัวของฟูโซนั่นเองครับท่านผู้ชมครับแล้ววงบีบเข้ามาอย่างนี้ครับเจ็ด kill ครับฟูโซโดนยิงเคาะมาจากด้านข้างเหมือนกันครับผมเป็นตัวของเราครับขออภัยด้วยครับแล้วมาหนึ่งตรงนี้เรียบร้อยน็อกไปสองท่านผู้ชมเหลือโนบูคนเดียวเท่านั้นครับแล้วฟินิกฟอร์สเอายังไงดีตรงนี้แลมโบ้เก็บไปได้อีกหนึ่งท่านผู้ชมครับสาม
โอ้
Booyah กำลังจะมาท่านผู้ชมแล้วห้า kill มาแล้วตรงนี้ไปแล้วครับฟูโซครับจบอันดับสามไปแล้วตามมาอีกหนึ่งหรือเปล่าอยู่ด้านนอกวงอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดครับฟินิกฟอร์สกำลังโถมเข้ามาตรงนี้แล้วคนสุดท้ายต้องเก็บไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
มามา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสองบราซิลก็หยุดฟินิกฟอร์สไทยแลนด์ไม่ได้ครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ จุดนี้ครับผม
โอ้โห
ได้ไปอยู่จำนวนคิวอยู่พอสมควรเลยนะ
วัยรุ่นวากันดาตรงนี้นะครับผม
โอ้โห
อูกันดานะขออภัยด้วยครับผม
<laughs>
เรียบร้อยสาม Booyah จากฟินิกฟอร์สครับ
แม่พื้นที่มาดีมากๆครับผมถึงแม้ว่าวงที่หกจะบีบหนีพวกเขาแต่เขายังสามารถขยับเข้ามาแล้วใช้โอกาสนี้ ค่อยๆยิงสะกดอัดเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วคุมพื้นที่ทำให้สองบราซิลอย่างฟรุโซและลาสพยายามจะลงมาเล่นเล่นได้ลำบากอย่างมากครับผมแล้วระเบิดของแรมโบ้ครับต้องปรบมือให้เขาเลยครับว่า
หาพื้นที่ที่จะกดฝั่งเขาได้นั่นเองครับ
โอ้ยผมกลัวเด็กลงมากเลยครับว่าจะน็อกดาวน์ก่อนหรือเปล่าครับเพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างอับมากครับแล้วจะยิงสวนหรือเปล่า
โอ้
support มาโอ้นั่นไงครับ
เอาแล้วท่านผู้ชมปุ๊บไม่ตากแดดตรงนี้เรียบร้อยอับอับกันไปตรงนี้แล้วสาม kill มาแล้วท่านผู้ชมครับแล้ว trade กันไปได้ตรงนี้นะสำหรับตัวโจ้นะ แต่ได้แค่น็อกดาวน์เท่านั้นครับยังมากกว่านี้ไม่ได้ครับเขากาง ice wall ขึ้นมาแล้วชุบทันพอดีครับท่านผู้ชม
เฮ้ยได้อยู่
แล้วงานเข้าไปก่อนหนึ่งทีสำหรับตัวของเดอะคูดครับผมได้มาแล้วหนึ่งนะเดอะซัมมาโลนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
สุดจัดครับผมยังดีครับได้มาจากโค้ชครับผมค้ำมา แต่ไหลๆมาเรื่อยๆครับจะไม่มีนะ
โอ้ เดอะคูดเอ้ย
ได้หรือเปล่า
แม่นจัดนะท่านผู้ชมนะตรงนี้
โอ้ยผมนี่ลุ้นจริงเลยคุณว่าทีมไทยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดนก่อนหนึ่งในห้านะขอเป็นหนึ่งในสามนะชัวร์ๆนะ
โอ้โห อ่าครับผมผมว่าตอนนี้ก็น่าจะชัวร์อยู่นะ
อ่า
เอาแล้วครับเราลุ้นกันไปครับขอให้ได้คะแนนเยอะๆที่สุดอะเพื่อจารึกเอาไว้ตรงนี้
เออ
นะครับผม
ผมนี่ลุ้นจริงครับอู้แล้ววงเข้าเราครับทุกคนครับผมเราอยู่กลางวงครับ
แต่เหลือสองนะตรงนี้ครับไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่าขอบขอบเนี่ยผมว่าตัวของลาสเนี่ยแล้วก็ ตัวของไซเลนเนี่ยต้องตัดกันแล้วฝั่งนี้ก็ต้องตัดกันเองด้วยเหมือนกันครับแล้วข้ามมาไม่ได้ด้วยครับ
ใช่ใช่ต่อให้ข้ามมาเราก็ยังดักยิงได้ครับ
เอาแล้ว ใช่ครับ
สบายครับเอาละครับเชียร์ไทยใส่เต็มตอนนี้โค้งสุดท้ายครับ
อาจจะได้คว้า Booyah ในเกมสุดท้ายเพื่อเป็นของขวัญนะตรงนี้
ครับ
แล้วก็โชว์ไปสักสี่ Booyah ตรงนี้แล้วระเบิดย้อยๆเข้ามาไทสันบอกว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยจะไม่รอดแล้วนะเพื่อนนะแล้วมีคนบีบเข้ามาเพิ่มเติมด้วยครับผมและเฮชิวไปแล้วครับตรงนี้เหมือนพยายามที่จะมาเอา
อ่ะเรียบร้อย
option ต่างๆให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วอีโวครับ ต้องน่าจะต้องข้ามฝั่งนะตรงนี้ท่านผู้ชม
โอ้แล้วคือข้ามจะมีพื้นที่เล่นนะครับสิบห้าวินาทีที่ EVOS ดี วาย จะต้องเข้ามาลาสเองเหลือวิวคนเดียวครับที่พยายามจะเข้าวงครับผม
เอาละบีบเข้ามาเรื่อยๆครับพยายามขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วอีโวตตัดสินใจข้ามสะพานหรือเปล่าตรงนี้
ใช่ครับคงต้องเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าถ้าข้ามน้ำคือเจอ Phoenix Force ยิงฟรีแน่นอนครับรู้ถึงตอนนี้ไซเลนครับยังคงกดดันครับศึกจิตวิทยาครับว่าจะเข้าวงยังไงดี
แกไปสะพานหนึ่งแล้วใต้สะพานแล้วลาวส์เรียบร้อยครับ eliminate ไปจบอันดับสี่ไปครับเหลือสามทีมเท่านั้นครับอีโวไซเลนครับแล้วเหมือนไซเลนจะมาช่วยตัดอีโวก่อนสตีดโดนเข้าไปค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหลือเกินครับตรงนี้ครับและฮึบเอาไว้อยู่ฮึบเอาไว้ไอ้วอแข็งพอหรือเปล่าแข็งพอหรือเปล่าแล้วตรงนี้สตีบอกวงก็มาด้วยตรงนี้โหเล่นยากเหลือเกินท่านผู้ชมและค่อยๆขยับเข้ามาครับอีโวครับแซมสิบสามกับตัวของอาบุนี่เข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วโดนหงายเข้ามาหนึ่งหงายเข้าไปสองตรงนี้นะตัวของไซเลนครับ double knock ครับผมแล้วซ้ำมาโดนสกายครับ
เขาตัดกันเองแล้วครับทุกคนครับรอชัยชนะครับผมวงสุดท้ายอยู่ที่พวกเราอีกแล้วครับผม
เอาแล้ว
เอาแล้วหยุดไม่อยู่จริงๆครับเขาตัดกันเองนอกวงครับ
อ่าแล้วดีๆตรงนี้ครับไปตัดตัวของสตรีทมาได้อีกหนึ่งครับอีโวอาตัวของฟินิกฟอร์สครับก็รอจังหวะในการที่จะตัดไซเลนด้วยเหมือนกันครับไม่ให้เขาเข้าวงมาได้นั่นเองครับทำให้เขาเล่นยากที่สุดตรงนี้ครับไซเลนตัดอีโวครับแล้วฟินิกฟอร์สไปตัดไซเลนครับ
ครับ ใช่ครับผมนับถอยหลังครับทุกคนครับผมจำนวนคนดูตอนนี้บอกเลยว่าทะลุไปแล้วก็จริงครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือชูถ้วยแล้วครับผม
เอาแล้วโจนะหงายดีๆมาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคูช่วยยิงด้วยครับสแปมมาเรื่อยๆครับแล้ววงกำลังจะบีบในอีกห้าวิตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเหลือสองก็จริงครับแต่ยังมีโอกาสในการที่จะคว้าบูย่าในเกมสุดท้ายนี้ไปครับ
ใช่ครับผมรอครับจับตาดูดีสุดท้ายแล้ววงบีบพวกเขาออกมาครับแล้วเดอะคุดต้องยิงครับยิงกดไปสบายสบายกดไปครับแล้วพื้นที่อับแบบนั้นครับไล่มายิงต่อเนื่องครับรอเลยครับวงไล่มาชัยชนะก็ตามมาติดๆอีกนิดเดียวเท่านั้นครับเราจะชนะแล้วครับผม
เอาแล้วแล้ววงเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วเจ็บกันทุกคนครับและดักมุมเล่นอยู่ตรงนี้โจ้ครับโจ้นะตรงนี้ครับแล้วเป็นเดอะคูดครับ
เดอะครูซ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าเข้ามาเฉยเลยครับแล้วสกายไปเก็บตัวของอีโวมาได้ครับแล้วสุดท้ายตรงนี้ครับเข้ามาทีละหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด
เฮ้ย สุดยอด
และเรียบร้อยครับฟินิกฟอยครับผมฝังเลยครับตรงนี้ใช้คำว่าฝังแล้วกอดอกเลยครับ
เรียบร้อย เอาแล้วครับ
โชว์ความยิ่งใหญ่ตรงนี้ไปครับว่าไทยแลนด์โนหนึ่งฟรีไฟครับ
มาแล้วครับผมชัยชนะในครั้งนี้ครับ
เอาเลยครับผมคุณทีน่าครับขอคำคมก่อนตอนนี้
ฟอสครับผม ก่อนชูถ้วยนะครับผมคำคมตรงนี้ครับชูถ้วยเหมือนชูใจชูให้สุดใจเพราะเราเชียร์ไทยใส่เต็ม
ครับ โอ้โหสุดยอดครับผมปิดสวยมากตรงนี้นะครับผมเอาและไม่น่าจะผิดพลาดอะไรตรงนี้ครับสำหรับแชมเปี้ยนประจำทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ของเรานั่นเองนะครับผม
ภูมิใจของประเทศไทย
ประวัติศาสตร์
โอ้โห
เรากำลังเดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อชูถ้วย และในตอนนี้ค่ะ ล้อมถ้วยไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะฟีนิกซ์ฟอร์สของเรา ช่วงเวลาอันทรงเกียรติของพวกเขาค่ะ วินาทีแห่งความภาคภูมิใจนี้และ นี่คือแชมป์ของ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด Force
แชมป์โลกแชมป์โลก
แชมป์โลกไปเฮ้
ตัวแทนจากประเทศไท
ย
ย
โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ เหนือคำบรรยายครับ Phoenix Force ครับ
เก่งมากๆจริงๆ
แล้วรอลุ้น เอ็ม วี พี หนึ่งรางวัลนะ
อ่าถูกต้อง
สุดยอด
พวกเขาคู่ควร ในทุกประการ กับตำแหน่งนี้นะคะ
โอ้โหนี่ครับบรรยากาศสวยๆงามๆและยิ่งใหญ่ที่สุดในนี้ครับ
ว้าว
โอ้
Phoenix Force ครับ
ไม่ใช่แค่ระดับประเทศแต่นี่คือระดับโลกค่ะ
ใช่ครับอันนี้คือแชมป์โลกเลยนะฮะ
อันนี้ไปเอาเหรียญมาด้วยนะ
ตัวแทนประเทศไทยนะ